สวัสดีครับ วันนี้คุณลุงก็มีเรื่องหยิบยกมาเล่าเป็นสาระความรู้อีกแล้วเช่นเคยนะ โดยเรื่องที่หยิบยกมาเล่าในวันนี้ คุณลุงขอเกริ่นหัวเรื่องว่าหรือโลกของเราเนี่ยเคยได้รับการมาเยือนจากมนุษย์ต่างดาว ทำไมถึงมีหัวเรื่องแบบนี้เนี่ยล่ะครับ ก็ นอกจากเรื่องบังเอิญหลายๆอย่างตามโบราณคดีหรือว่าโบราณวัตถุหรือว่าตามภาพผนังถ้ำต่างๆแล้วเนี่ย แต่เมื่อนักโบราณคดีเนี่ยเขาเจาะลึกลงไปมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งตระหนักและรู้แก่ใจว่า คนในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเขามีความฉลาดล้ำลึกเกินกว่า ที่พวกเราคิดกันเลยนะครับ และข้อนี้เองทำให้เป็นข้อถกเถียงกันอย่างกว้างขวางและเป็นเวลายาวนานว่าจริงๆแล้ว มนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาเคยมาเยือนโลกของเราในยุคก่อนประวัติศาสตร์และเขาได้ทิ้งและแบ่งปันข้อมูลบางอย่างหรือความรู้เกี่ยวกับทางดาราศาสตร์ให้กับชนพื้นเมืองชนเผ่าในยุคก่อนหน้าประวัติศาสตร์ก็เป็นได้ครับ ตุ๊กตาโดกุเนี่ยถูกค้นพบแล้วก็สันนิษฐานว่าอยู่ในยุคของโจมอง ต้องอธิบายอีกนิดนึงครับว่ายุคโจมองเนี่ยก็คือยุคสมัยแรกของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นซึ่งกินเวลาตั้งแต่ประมาณ 14,000 ปีจนถึง 300 ปีก่อนคริสตกาล แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้เดินทางอพยพเข้ามาอยู่ในบริเวณเกาะญี่ปุ่นใหม่ๆเลย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มีใครชักจูงเขานำเข้ามา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทางนาซาเนี่ย เขาก็ได้บอกว่าด้วยตุ๊กตาตัวนี้รูปลักษณ์มันเหมือนกับนักบินอวกาศซะมากกว่า แต่อันนี้ก็อาจจะเป็นการมโนเอาก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างที่2กันครับ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน และก็ดาวพลูโตเนี่ย ลุงเชื่อว่าพวกเราเนี่ยคงจะรู้จักดาวทั้ง3ดวงเนี่ยเป็นอย่างดีนะ แต่รู้ไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยในยุคใหม่เนี่ยเพิ่งจะใช้กล้องโทรทัศน์ส่องพบดาวทั้ง3ดวงเนี่ย ในปีคศ 1781 จนไปถึงปี 1930 นี่เองนะ แต่รู้ไหมครับย้อนหลังกลับไปเมื่อ 6,000 ปีก่อนเนี่ยชาวซูเมเรียนเนี่ย เขารู้ว่าโลกใบนี้มันกลม และแถมยังรู้ลึกถึงขนาดว่าระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยประกอบด้วยดาวนพเคราะห์ 12 ดวง และที่สำคัญเขาบอกด้วยนะครับว่านับดวงอาทิตย์และก็ดวงจันทร์เข้าไป ซึ่งเอาจริงๆแล้วว่ามันเป็นจำนวนมากกว่าปัจจุบันถึง1ดวง แล้วที่หนักไปกว่านั้น พวกเขารู้จักดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ดาวพลูโต ก่อนที่นักดาราศาสตร์ยุคใหม่จะรู้จักอีก แล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างครับ ในปี 1543 เนี่ย โคเปอร์นิคัสเนี่ยเขาเป็นคนแรกนะครับที่แย้งว่าโลกเนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลนะ แต่ในเวลานั้นไม่มีใครเชื่อทฤษฎีของเขาแล้วก็มองว่าเขาเป็นแค่เพียงผู้ชายเมากาวคนหนึ่งก็เท่านั้น จนกระทั่งในปี 1610 ครับ กาลิเลโอเนี่ยประดิษฐ์กล้องดูดาวได้สำเร็จเป็นคนแรก แล้วกาลิเลโอก็ยังยืนยันถึงความจริงเรื่องนี้ทั้งๆที่ชาวซูเมเรียนเนี่ยรู้มานานหลายพันปีแล้ว รวมถึงชาวอียิปต์ก็รู้ด้วยเช่นกันว่าโลกเนี่ยมันกลมแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ น่าแปลกใช่ไหม ที่บันทึกของชาวซูเมเรียนเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนถึงขนาดนั้นว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลและโลกมันกลม และในระบบสุริยะจักรวาลของเรามีดาวนพเคราะห์ 12 ดวง และที่สำคัญนะเขารู้จักดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ดาวพลูโต ก่อนนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยไม่น่ามีเทคโนโลยีพอที่จะทำให้รู้ได้ ถ้าสิ่งนี้ยังทำให้เราสงสัยไม่พอ เรามาดูกันอีกครับ โดยข้อมูลชุดที่3นะเป็นคนป่าผิวดำเผ่าโดกอนครับ เขาอยู่ในประเทศมาลีในแอฟริกาตะวันตก ช่วงสมัยประมาณ 700 ปีก่อนเนี่ย คนป่าที่แสนจะไร้ซึ่งเทคโนโลยี ไร้ซึ่งความสามารถทางข้อมูลข่าวสารเนี่ย กลับมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์อย่างลึกซึ้งเลยครับ โดยพวกเขาเนี่ยสามารถบ่งบอกได้ว่ามีดาวเล็กๆดวงหนึ่งโคจรรอบดาวซิริอุส A ใช้เวลารอบละ 50 ปี โดยที่ดาวดวงเนี้ยหรือว่าซิริอุส B เนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะ เพราะว่ามันอยู่ห่างจากโลกประมาณ 8.7 ปีแสง แล้วก็พวกนักดาราศาสตร์ยุคใหม่เนี่ยเพิ่งจะค้นพบเมื่อปี 1862 เอง แล้วก็มีการถ่ายภาพได้ครั้งแรกในปี 1970 แต่ว่าชาวโดกอนเนี่ยเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะ มันน่าแปลกนะ ที่เขาไม่ได้มีเทคโนโลยี เรามาดูตำนานพื้นบ้านของเขาเจาะลึกลงไปดีกว่าครับ ว่าตำนานพื้นบ้านของเขาเล่าถึงเรื่องนี้ยังไงดีกว่า โดยชาวโดกอนเนี่ยเขามีการเรียนรู้จากบรรพบุรุษ แล้วก็มีการจดบันทึกใส่แผ่นดินเหนียวเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าเขาบอกกันว่าตั้งแต่ครั้งบรรพกาลเนี่ยบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยได้พูดไว้ล่วงหน้าแล้วว่า ยังมีดวงดาวเหลืออยู่อีกในกลุ่มนี้อีกหนึ่งดวงครับ ซึ่งไอ้เจ้าดาวดวงเนี้ยโคจรอยู่ทางด้านขวาของดาวซิริอุสบีในตอนนั้นนะ ซึ่งมันทำให้นักดาราศาสตร์เนี่ยคือไม่เชื่อครับ พวกนักดาราศาสตร์ยุคใหม่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราสำรวจแล้วมันไม่มี จนกระทั่งปี 1995 ครับ ในที่สุดพวกนักดาราศาสตร์ก็ต้องตกใจครับ เพราะว่าเขาพบกับดวงดาวดวงที่ 3 หรือว่าซิริอุสซีเนี่ยตรงตามเรื่องเล่าตำนานของชาวโดกอนที่บอกไว้ล่วงหน้า ซึ่งเจ้าดวงดาวดวงนี้อยู่ห่างจากโลก 325 ปีแสง และความรู้เกี่ยวกับกลุ่มดาวซิริอุสทั้งหมดเนี่ย ชาวโดกอนเขาก็เปิดเผยยังไม่ปิดบังเลยว่าเขาจดจำมาจากคำสอนของมนุษย์ต่างดาวครับ โดยพวกเขาเทิดทูนเป็นเหมือนพระเจ้าของพวกเขาเลย โดยพวกเขาสาธยายกันว่าพระเจ้าของพวกเขาเนี่ยเป็นต่างดาวที่มาจากดวงดาวซิริอุสด้วยนะ ซึ่งเป็นมนุษย์มัจฉา รูปร่างเป็นคนผสมปลาอาศัยอยู่ในน้ำนะครับ เรียกกันว่านอมโม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทุกๆ 60 ปีเนี่ยชนเผ่าเนี้ย ก็จะมีการเทิดทูนทำพิธีกรรมบูชาเทพนอมโมของพวกเขา แล้วเทพนอมโมของพวกเขาเนี่ยก็ไปมีความเกี่ยวพันกับชาวบาบิโลเนียอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงจะยกไว้ในคลิปหน้าก็แล้วกันว่าความเกี่ยวเนื่องมันเป็นยังไง และคุณลุงหวังว่าพวกเราคงไม่รีบฟันธงกันนะครับ ว่ามีมนุษย์ต่างดาวจริงไหม จนกว่าจะได้ดูคลิปต่อไปนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ